ต้องเสี่ยงอะไรทุกคนเออ เดี๋ยวบังเอียดขอหาเหลี่ยมก่อน น่าจะมีโหวตมั่งเนาะ
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้ได้รับ มอบหมายให้มาตามหา ค้นคว้า วิจัย หาปลากัดสายพันธุ์ สวยงามและก็ สุดยอดบังเอียดก็เลย เลือกแหล่งนี้ทุกคนแหล่งน้ำลึกเตรียมคอ มาดูกันว่าเราจะได้ ปลากัดสายพันธุ์ที่ว่าหรือเปล่า และมาลุ้นกันว่ามันจะสีอะไรฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลย บอกเลยว่า หมายนี้ห้ามมาคนเดียวแต่บังเอียดมาคนเดียว เพราะว่า มันค่อนข้างจะ ลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้ บังเอียดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าบังเอียดพา โอ้โหนี่ถ้าบังเอียดพาไอ้นู้มา พาเบ็ดมาตีปลาช่อนก็อาจจะได้ทุกคน นี่คือวังด้านหลังบังเอียด วังนี้แหละที่บังเอียดคิดว่าน่าจะมีลุ้น เดี๋ยวเราไปสำรวจกันว่าจะได้หรือเปล่า ไปทุกคน let's go ลุยกันเลยทุกคนไป อย่ามัวรอช้าเสียเวลาเสียนาฬิกา ไปทุกคนลุย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมลุ้นนะทุกคนเลยลุ้นมากเลย ลุ้นว่าจะได้หรือเปล่า หมายค่อนข้างจะเป็นหมายในตำนานนะทุกคน ดูจากร่องรอยนั่น ร่องรอยทุกคน ร่องรอยขวาชี ร่องรอยตะกร้าไม่ว่าจะเป็น รอบนมส่วนไหนของบ่อ บอกเลยว่าหมายนี้ที่เมียนมาเพราะว่านู่น ขนาดข้างบนนี่จริงๆแล้วน้ำมันจะขึ้นมาถึงนี้ทุกคนดู นี่ ขึ้นมาถึงข้างบนนี่นี่ แล้วก็นี่น้ำมันแห้งลงไปเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนดู เพราะว่าน้ำเต็มเราจะ หาเฉพาะขอบๆนั้น แต่นี่น้ำมันแห้งลงไปแต่ว่าเราน่าจะได้ปลาดี ไปลุ้นกันดูว่าจะได้ไหม เราก็มีโอกาสไม่เยอะไม่มากไม่มาย แต่เป็นไงก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้ไหม เพราะว่าปลามันไม่มีที่แอบเลย ฝนมันเพิ่งตก แต่ถ้าเราหา เราเหมือนว่าเราจะเจอปลาขึ้นมา มาดูกันดิ ลุ้นนะทุกคนเออ เราต้องหาเหลี่ยมที่เราคิดว่ามีปลาแน่นอน เพราะมันจะมาอยู่ขอบๆก่อนใช่ไหม เดี๋ยวให้มันขึ้นมาถึงนี้มันมีทำโหวตแน่นอน แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะไม่ได้เห็นโหวต เนี่ยมันลุ้นว่าฝั่งนี้น่าจะได้ มันคิดว่า ขอบนี้ปลาน่าจะมาอยู่ เราก็ต้องเสี่ยงอะไรทุกคนเออ เดี๋ยวมันขอหาเหลี่ยมก่อน น่าจะมีโหวตมั่งเนาะ เดี๋ยวขอลุ้นก่อนนะ โอ้โหเต็มหน้าเลยทุกคนเลย ตะกร้าก็สวย5 4 3 2 1ปั๊บ ชึงเข้าให้ ชึงเข้าให้ โอ้โหไม่โดน ปั๊บ ไม่โดนตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่ลุ้น ตรงนี้ก็ไม่โดน โดนแต่ลูกกุ้ง โอ้โหไม่โดนทุกคนมีแต่ลูกกุ้ง ตรงนี้มีหญ้า ตรงนี้น่าจะมีลุ้นมั่ง โอ้โหไม่โดนเหมือนกัน มันก็ลุ้นหน่อยๆทุกคนดู ตรงนี้น่ามีลุ้นไหม พอมันไม่มีหญ้าให้แอบ ปลามันก็ไม่มีที่แอบทุกคน ทีนี้มันไม่รู้มันจะขึ้นมาอยู่ไหน ตรงนี้ ปาบเข้าให้ โอ้โห เดี๋ยวจะลาวไหมอ่ะ มีแต่ลูกกุ้ง ฝั่งนู้น ตอนนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็น ความหวังสุดท้ายของเรา โอ้โหเราโดนเชือกเอ็นไม่รู้ใครมาตกเบ็ดทุกคน มาดูดิ ตรงนี้ในขวดนี้ ในร่องรอยนี้ โอ้โหในขวดนี้มีลุ้นไหม เดี๋ยว ภาพก็ให้ ไม่มี เดินค่อยๆทุกคนโอ้แล้วเข้าล่างลึกแมคโคร จมไป18 คันนะทุกคนลึกมากบ่อนี้บอกเลย ตรงนี้ก็น่าจะมีปลามาแอบอยู่ปั๊บ ไม่ได้ตรงเนี้ย โอ้ย ไม่ใช่ เป็นไม้ลับของแท้ตรงนี้ ตรงเนี้ย ปั๊บเขาให้ ไม่โดนทุกคน ตอนนี้คือความหวังของเราก็ ช้อนไปเรื่อยๆ แล้วก็ คิดว่าจะมีความหวังใน ดงหญ้านี้แหละ แต่ว่าก็ยังไม่เจอ ในนี้ ดงใบไม้นี่ทุกคน ตรงนี้ ไม่เจอ ดงนี้ เฮ้ยมีความหวังแล้วทุกคน เจอมันหนึ่งตัว นี่ทุกคนนี่ เจอมันหนึ่งตัวนี่ มีความหวังแล้วไปต่อ ตาบก็ให้ตรงนี้ เจอความหวังแล้ว ความหวังเดียวของเรา เจอความหวังอีกแล้วหนึ่งตัวเรา เนี่ย เจอความหวังแค่หนึ่งตัวเหรอ โอ๊ย บังเอียดตกแล้วทุกคน นั่นไงบอกแล้ว บอกว่าค่อยๆ มีความหวังไหม ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ ทุกคนดู ถึงเกงใน ความหวังของเอียด จมถึงเกงใน มันลึกจริงๆ คนเหรอ มีไหม ค่อนข้างจะหายากเลยทุกคน ปาบเขาให้ ปาบเขาให้แบบนี้ ความหวังเดียว มีไหม ไม่มี ความหวังเดียวตอนนี้ ปาบเขาให้ ไม่เจอ จะรอบบ่อแล้วดิ โอ้โห แลทรงแล้วน่าจะรอบบ่อจริง ความหวังเดียวจะกลายเป็นสองความหวังแล้ว โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ปลาอะไร ขึ้นอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้ ความหวังเดียวของเรา ก็น่าจะเป็นตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ นี่ทุกคน ตะกร้ารถก็ไม่เว้น เหลี่ยมนี้แหละ ความหวังเดียวของเราเหลี่ยมนี้แหละ ปาบเขาให้ ปาบเขาให้ ความหวังเดียว ปุ๊บ ไม่โดนทุกคน เย่เลย ในขวด เดี๋ยว กลับไปตรงนู้นก็ได้ เผื่อจะมีความหวัง ความหวังเดียว โอ้โห โคตรชัน โคตรลึก บอกเลยว่าอย่ามาคนเดียวเป็นเด็ดขาด ความหวังเดียวของเรานี่ จะได้หรือเปล่า ค่อนข้างจะเสี่ยง เฮ้ย น่าจะขึ้นมาที่จริงนะ เฮ้ย ไม่ได้เลย ในตะกร้าเนี่ย ตะกร้าในตำนานได้ไหม แต่หน้าในตำนานก็ไม่มี ความหวังเดียวของเราปุ๊บ ไม่ขึ้นทุกคน โอ้โห กลายเป็นไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นจริงๆ ยำเลยทุกคน ความหวังเดียวของเรา ก็คือปุ๊บ ได้มาตัวเดิม หรือว่าตัวใหม่ ไม่เอานะทุกคน มันตัวเล็กอยู่ สรุป บ่อความหวังเดียวของเราลาว อุตส่าห์ฟันฝ่าทอมาบ่อลึกนี้ ไม่ได้ ย้ายหมายไปหาแหล่งอื่น เจอกันใหม่ใน EP หน้า EP นี้ลาไปก่อน จัดไปจิกเป้ง กดไลค์กดแชร์กันด้วย สวย